งเลยตอนแรกกินอะไรไม่ได้เลยขนาดกินข้าว
อ่า
กินโจ๊กอะกินโจ๊กยังทรมานอะต้องอ้าปากกว้างแล้วก็ใส่ไปในปาก
อ่า อ่า ตอนนี้สบายละ
เลยสบายแล้วกินอะไรก็ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกับพี่แหม่มกับพี่ตั้มนะครับคงจะจำพี่แหม่มกันได้นะครับ คือมีเรื่อง หนึ่งอยากจะพี่แหม่มอยากจะแชร์นะ ว่า ท่านใดถ้ากำลังจะเป็นอยู่คือมีแผลในกระพุ้งแก้มนะก็ไม่ต้องกังวล สามารถดูแลได้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวลองมาฟังพี่แหม่มเนาะว่าพี่แหม่มเกิดแผลในกระพุ้งแก้มได้ยังไง มันมายังไงครับแผลในกระพุ้งแก้ม
ก็พอไปให้คีโมกลับมาได้ ให้คีโม5 วันกลับมาได้ประมาณ2-3 วัน แล้วมันก็เริ่ม ร้อนในแล้วมีแผลตรงปากเป็นแผลตรงเนี้ย หลายเนี้ยเต็มเลยแผลจนแบบเป็นเลือดอะ
มี แผลที่ฟันด้วยเนาะ
เป็นเลือดเลยอะแบบ
ข้างกระพุ้งแก้มหรือที่ฟัน
เป็นตรงเนี้ยรู้สึกปากอะ
ริมฝีปากนะ
จ้ะ
ที่เป็นแผล
จ้ะ
เป็นแผลเป็นรูเลยไหม
เป็นเหมือนเป็นแผลเปื่อยอะ
แผลเปื่อยนะ
จ้ะเป็นแผลเปื่อยรอบเลย
รอบเลยนะ
จ้ะ
ตอนนั้นพี่แหม่มกังวลว่าอาจจะเป็นผลจากคีโมใช่ไหม
ใช่ใช่จ้ะ
แต่ทีนี้ครูเอ๋ถามนะครับพอครูเอ๋ฟังแล้วครูเอ๋บอกว่ามันไม่ได้แพ้อย่างนี้หรอกคนที่ไปโดนคีโมแล้วแผลเปื่อยอะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่แล้วครูเอ๋ก็ถามว่ามีการโอกอากเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับไหมพี่แหม่มตอบว่า
ไม่มี
ไม่มีมีแต่แผลเปื่อยอย่างเดียว
จ้ะ
ครูเอ๋ก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นไปกินอะไรมาล่ะ
ไปกิน กินของแสลงอ่ะ
ไปกินของแสลงไปกินแกงเผ็ด
แกง แกงเผ็ด จ้ะ
แผลก็ เลยเปื่อย
ตอนแรกไม่เป็นไรพอไปกินแกงเผ็ดแกงเผ็ดของเผ็ดเผ็ดมากๆแล้วปากก็เริ่มเปื่อย
ไปกิน
เริ่มเป็นแผล
เริ่มเป็นแผลเนาะ
จ้ะ
เป็นผลจากการไปกินของแสลงมาเนาะมันเลยร้อนในข้างใน
จ้ะ จ้ะ
ผลปรากฏว่าตอนนั้นกังวลไหมว่าโอ้โห
กังวล
มันจะลำบากอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ใช่แล้วซื้อยามาทาแก้แผลเปื่อยอ่ะแก้ปากเปื่อยอ่ะทาหมดไปตั้ง4-5 ห่อก็ยังไม่หาย
ทากี่วัน
ทาทุกวันอ่ะ
ทาไปได้กี่วันแล้วก่อนโทรมาหาคุณเอ๋
ทาไปได้3 วันแล้วอ่ะ
3 วันแล้ว
จ้ะ
ดีขึ้นหรือแย่ลง
มันก็ยังไม่หายจนโทรมาหาคุณเอแล้วคุณเอส่งยาสีฟันมาให้แหละ
ส่งยาสีฟันมาให้
ส่ง ส่งยาสีฟันมาให้พอแปรงแล้วก็ทำแบบทำตามที่คุณเอบอกอ่ะไปได้แค่วันสองวันก็เริ่มแผลก็เริ่มหาย
ครู แผลก็เริ่มหายครูเอ๋บอกว่าแปรงให้แปรงฟันด้วยยาสีฟันอันนี้แล้วเดี๋ยวแผลพุพองจะหาย
จากปาก ใช่
ตอนนั้นพี่แหม่มฟังแล้วแบบเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำตามอ่ะทำตามที่คุณเอบอก
ตอนนั้นเชื่อไหมหรือว่ายัง
เชื่อในความเชื่อ
เชื่อ
เชื่อ
จ้ะ
หรือว่ายังกังวลอยู่ว่ามันจะหายจริงไหม
ก็50-50อ่ะ
50-50 เนาะ
จ้ะ
ก็คือยาสีฟันที่ให้แปรงเนี่ยไม่ว่าคนที่ฟันเป็นแมงนะปวดฟันมากเลยฟันเป็นแมงนะเป็นกัด แมงกินฟันที่ชาวบ้านก็เรียกแมงกินฟันเป็นรูเลยนะแล้วก็ปวดร้าวขึ้นหัวเลยแล้วก็กลิ่นปากแรงอะไรเงี้ยนะ ถ้าเราใช้ยาสีฟันที่ถูกต้องนะยาสีฟันที่มีส่วนผสมของน้ำมันกานพลู
เลย
เพราะน้ำมันกานพลูนี่ มีผลงานวิจัยพบว่าสามารถยับยั้งแบคทีเรียได้
อืม
ไม่ว่าจะฟันเป็นแมงก็ดีหรือแผลในปากก็ดีเนี่ยมันเกิดจากแบคทีเรียที่ไปกัดกิน
อืม
มันทำให้แผลเนี่ยเน่าแผลเปื่อยนะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นแผลที่ไหนก็แล้วแต่แหละถ้ามันมีแบคทีเรียเนี่ยมันจะกินแผล
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแล้วสาเหตุที่ทำให้พี่แหม่มเนี่ยปากเปื่อยปากเป็นแผลเนี่ยเกิดจากไปกินของแสลง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเกิดจากของแสลงนี่พอเรา ทำให้แผลในปากเนี่ยมันไม่มีแบคทีเรียมากินอ่ะมันก็จะทำให้แผลหายไวแผลหายไวก็คือ
อืม
แล้วเราไม่ได้ไปกินของแสลงอีกมันก็ยิ่งหายไวเนาะ มันก็เลยผลที่ได้คือแปรงไปได้กี่วัน
แปรงไปได้2 วันเองแล้วก็ทำตาเอายาสีฟันถูถูถูตรงที่เป็นแผล
คือแปรงฟันแล้วก็เอายาสีฟันมาถูๆแถว
ถูตรงที่เป็นแผลแล้วก็บ้วนปากนะ
เป็นแผล บ้วนปากผลผ่านไป1
จ้ะ
วันเป็นไงมั่ง
ว่าหรือว่าแผลมันก็เริ่มแห้งมันก็เริ่มเหลือแค่นิดเดียว
เหลือนิดเดียว1 วันนะวันเดียวนะแผลแห้งเหลือนิดเดียว
อ่า จ้ะ จ้ะ แล้ววันที่สองมันก็เริ่มจางลงมันก็เริ่มดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทายาที่เราซื้อมา
อ่า อ่า
ทายาแก้ปากเปื่อยอ่ะ
ไม่ต้องทาเนาะเพียงแค่2
จ้ะ
วันก็เรียกว่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วเนาะ
จ้ะเริ่มแห้ง จ้ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย หลายๆคนก็บอกเฮ้ยมันจะเหลือเชื่อเหรอคือมีอยู่ท่านหนึ่งปรึกษาครูเอ๋มานะบอกว่า เขาอ่ะมีแผลในปาก เป็นรูเลยนะเขาบอกกระพุ้งแก้มซ้ายก็
อันนี้มันเป็นแค่เปื่อยๆแผลเปื่อย
แต่คนนี้เป็นทั้งกระพุ้งแก้มซ้ายกระพุ้งแก้มขวาแล้วเป็นแบบ คือเป็นทั้งปีอ่ะจะหายพอจะหายก็กลับมาเป็นอีกพอจะหายทำท่าจะหายก็กลับมาเป็นคือไม่หายดีสักทีคือหายดีก็ไม่เกิน7
อ๋อ
วันแล้วกลับมาเป็นอีกทั้งปีเลยคือเขากินของเผ็ดอะไรไม่ได้เลยเขาก็โทรมาหาครูเอ๋บอกว่าครูเอ๋มีอะไรแนะนำไหม ครูเอ๋ก็บอกว่าโอเคดูแล้วนี่เขาเป็นเยอะมากเขาบอกว่าเป็นขนาดเท่าเหรียญบาทเหรียญ10 บาทเลยนะ
โอ้
เป็นใหญ่มากเลย
เออ
แล้วก็เป็นมาตลอดทั้งปีไม่หายง่ายครูเอ๋ก็เลยแนะนำ2
ครับ
อย่างคือแบบเอาให้ชัวร์นะคือเอาให้หายแบบชัวร์ๆถ้า เขาหายไม่ชัวร์เราก็เสียชื่อนะ
ใช่ใช่
ครับผม
ก็เลยแบบว่าเอาอาหารเสริมให้1 กล่อง
ครับ
กินได้1 เดือนกินวันละเม็ดนะกินได้ 1 เดือนแต่ว่าคนละอย่างกันกับที่พี่แหม่มเป็น
ครับ ครับ
คนละอย่างกันแล้วก็ให้เอายาสีฟันเนี่ยไปแปรงผลปรากฏว่าครูบอกว่าไม่เกินเดือนหนึ่งหายน่าจะได้ผล
อืม
อย่างช้าเดือนหนึ่งแหละ จากประสบการณ์ที่เคยดูแลมานะ
ครับผม
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเพียงแค่อาทิตย์เดียวก็หายเหมือนกัน
นะ
หายทุกวันนี้ไม่กลับมาเป็นอีกเลยเขาบอกเขายังโทรมาหาวันก่อนมาปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครูถามอ้าวแล้วก็แผลพุงแป้มยังกลับมาเป็นไหมเขาบอกไม่กลับมาเป็นอ้าวทำไมถึงไม่กลับมาเป็นอีกเห็นบอกว่าหายไปแล้วกลับมาเป็นอีกเขาบอกเขาแปรงเขาเอายาสีฟันเนี่ยมาแปรงทุกวันเลย เขาบอกแปรงทุกวันแปรงทุกวันวันละครั้งวันละครั้งก่อนนอนเขาว่าอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่กลับมาเป็นอีกเขาบอกดีมากเลยชอบมากโอ้เขาขอบคุณครูเอ๋ใหญ่เลยตอนนั้น <laughs> เวลา
อืม ทีแรกก็ยังงงว่าแฟนบอกว่าเอายาสีฟันทาปาก ก็ผมก็คิดว่ายาสีฟันนะมันไม่ใช่ยามันจะไปเกี่ยวอะไรกันมันถึงจะหายมันถึงหายเพราะตอนนั้นโทรมาคืออาการเขายังแย่อยู่เลยเขายังกินอะไรไม่ได้เลยเขาบอกให้ฟัง
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วโทรมาอีกทีว่าดีขึ้นแล้วถามว่าซื้อยาอะไรมาเขาบอกครูเอกไม่ได้แนะนำยาสีฟัน
อ่า
ซึ่งตัวเราเองก็สงสัยยาสีฟันกับยารักษามันไปเกี่ยวอะไรกัน
<laughs>
เออก็ยังว่าอยู่กินทาให้แปรงสีฟันด้วยแล้วก็ทาด้วย
อ่า
มันก็เหมือนกับยาสีฟันเป็นเหมือนยารักษาไปในตัว
อ่า
ซึ่งมันก็ยังงงยังเพียงแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้สอบถามครูเอกว่ามันคืออะไร
อ่า อ่าแล้วอันนี้จะพูดให้ฟังนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
เนาะ
อ่านอกมันไม่ใช่เท่าแต่แผลในพุ้งแก้มนะยาสีฟันที่มีส่วนผสมของน้ำมันกานพลูเนี่ย
อ๋อ
จักระแล้
อ๋อ
ร่องอับ จุดอับ ไม่ว่าจะเป็นจักระแล้หรือน้องน้อย
อ่าทุก
<laughs> เข้าใจคำว่าน้องน้อยไหม
คนขาหนีบอะไรเงี้ยมา
อ่า
อ่า
หมดเลยน้องน้อยด้วย
อ่า
น้องน้องของเราด้วย
อ่า
เอายาสีฟันบีบใส่มือ
อ่า
เพราะว่ามันมีส่วนคือกลิ่นเน่าเหม็นเนี่ยมาจากแบคทีเรีย
อ๋อ
มาจากแบคทีเรียมันมาตามลมนี่แหละมาตามอาหารมันอยู่ทุกที่เลยแบคทีเรียแม้แต่ตอนนี้ในเสื้อผ้าเราก็มีแบคทีเรียอยู่
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เออ
แล้วแบคทีเรียเนี่ยมันจะทำให้ส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็น
อืม
เพราะฉะนั้นเราเอา ยาสีฟันอันเนี้ยใช้ได้ใช้คือใช้ได้ ช่วยใช้ได้ ในระดับหนึ่งนะ
อืม
ก็คือเอามาถูบีบใส่มือแล้วเอาน้ำหยดหยดแล้วก็ถูให้เป็นฟอง
อ๋อ
แล้วก็เอาไปถูตรงจุดที่มีแบคทีเรียกลิ่นอับที่เป็นสาเหตุกลิ่นเน่าเหม็นนะ
อ๋อ
แล้วยาสีฟันที่ดีเนี่ยจะต้องมีสรรพคุณในการซึมเข้าสู่ผิวหนัง
อ๋อ
ลองเอามาทาหลังมือดูดิ แป๊บเดียวอ่ะมันซึมเข้าสู่ผิวหนังแห้งเลย พอมันซึมเข้าสู่ผิวหนังมันก็ไประงับแบคทีเรียกลิ่นจะหายกลิ่นจักระแล้ก็ดีถ้าหรือกลิ่นน้องน้อยก็ดีลองทำดู
อืม อ๋อ
โดยเฉพาะผู้หญิงนะ
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบว่า พอมีกลิ่นอับแล้วก็แบคทีเรียมันมาจะคันใช่ไหม
อ่า
ลองทาดูดิ พอแบคทีเรียอะไรพวกนี้หายอาการคันก็หาย
อ๋อ อ๋อใช่
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะคันนะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้เล่าให้ฟังนะแต่ไม่ใช่ เป็นการรักษานะ
อ๋อ
อันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่ลองไปทำดู มันช่วยในเรื่องของแบคทีเรีย
อืม
ได้เพราะว่ามันมีผลงานวิจัยรองรับแล้วว่าน้ำมันกานพลูช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้
อืม
แต่พอมันไม่ได้เริ่มจากครูเอ๋แหละ ที่รู้หรือรู้แต่ว่าน้ำมันกานพลูมันระงับแบคทีเรียแต่เรื่องไปถูจักระแล้ระงับกลิ่นถูน้องน้อยแก้คันอะไรพวกเนี้ย
อืม
คนซื้อเขาไปทำกัน
อื
อ๋อ
ม
แล้วเขาแอบมาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
อ๋อ
ครูแค่บอกว่าเฮ้ยมัน มันแค่แบบระงับกลิ่นปากนะช่วยยับยั้งแบคเพราะกลิ่นปากมันเกิดจากแบคทีเรียในปาก
อืม
ใช่
ครับผม
พอเราแปรงฟันมันแบคทีเรียมันหายหมดใช่ไหม มันก็แบบว่าทำให้กลิ่นปากหายไปด้วยอะไรเงี้ยนะ
อืม
เขาก็บอกเอ้ยถ้ามันระงับกลิ่นปากได้มันก็ต้องระงับกลิ่นเต่าได้อะไรเงี้ยกลิ่นน้องน้อยได้เข้าไปใช้
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าไอ้ที่คันๆหายคัน
เออ
เฮ้ยทุกคนนะ ทุกคนที่แบบว่าเอาไปแก้คันนะ
เออ เออ
ปรากฏว่าหายคัน
อืม
แล้วก็คนที่กลิ่นแรงๆก็ไปถูๆทาๆแล้วมันก็ระงับกลิ่นได้ครูบอกอะไรวะนี่มันยาสีฟันนะมันไม่ใช่ยาระงับกลิ่นนะ
แต่กลิ่นปากเขา
<laughs> ไม่ใช่ยาแก้คัน
แต่ว่ากลิ่นปากเขาไม่มีแน่นอนครับ หายไปเลยกลิ่นปากเขานี่หายไปเลยแต่ใช้ยาสีฟันตัวเนี้ย ซึ่งเขาไปแปรงหลังนี่คือกินปากเขาลมหายใจเขานี่ไม่มีเลยนะ
ทีนี้ อย่าว่าครูเอทะลึ่งนะ
ครับผม
ก่อนที่สามีภรรยาจะมีกิจกรรมกันอ่ะ
อ๋อ
ลองเอาไปล้างทาทาดูดิใช้ยาสีฟันเนี่ยล้างทาทามันระงับกลิ่นดี
อ๋อ
ระงับกลิ่นแล้วมันแบบช่วยให้เราแบบไม่เหม็นกลิ่นอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะเพิ่มอารมณ์สุนทรี
อ๋อครับเข้าใจเข้าใจครับ
<laughs> อันนี้อย่าว่าครูเอทะลึ่งนะ
ครับผมครับผมอื
<laughs> โอเคก็
ม
ทุกคนคงขอบคุณพี่แหม่มนะว่าเอ๊ะคลิปนี้มันไม่เกี่ยวกับมะเร็งเลยนะ
อืม
แต่พี่แหม่มเขา มีแบบประสบการณ์อะไรที่มัน เนาะบางคนอย่าว่ากันนะบางคนเจอปัญหานี้มาทั้งชีวิตแก้ไม่ตก
ใช่ครับ
แก้ไม่ตกเรื่องกินเรื่องคันเนี่ยแก้ไม่ตกไม่รู้จะทำยังไงโอ้โหมัน
อ๋อ
เนี่ยพี่แหม่มเขาบอกมาแล้วนะว่าเขาได้ผลนะแล้วครูเอ๋เขาบอกให้แล้วนะถ้าสนใจอยากจะได้ยาสีฟันไปแปรงฟันระงับกลิ่นหรือไประงับกลิ่นอะไรของคุณก็แล้วแต่แหละ ลองติดต่อครูเอ๋มา
ครับผม
นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับพี่แหม่มก็อนุญาตให้อัดคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ออกสื่อให้ครูเอ๋อนุญาตให้ครูเอ๋อัดคลิปวิดีโอออกสื่อโฆษณาทุกช่องเนาะ
ครับผม
แล้วมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านไหมเกี่ยวกับเรื่องแผลในปากที่เป็นเนี่ย
อ๋อ ถ้าเป็นแผลในปากก็จะใช้ยาสีฟันอันนี้ก็ได้ผลดีอ่ะมันก็หายไว
มั่นใจ
จ้ะ
<laughs> สองกุ้มใจมาหลายวัน2 วันหายนะ
กลุ้มใจอุ้ยเครียดทำไงจะหายฉันซื้อยามากินฉันซื้อยามาทาก็ไม่หาย
อ่า
พอใช้ยาสีฟันนี้ผ่านไปได้แค่2 วันโอ้หายโล่งเลยตอนแรกกินอะไรไม่ได้เลยขนาดกินข้าว
อ่า
กินโจ๊กอะกินโจ๊กยังทรมานอะต้องอ้าปากกว้างแล้วก็ใส่ไปในปาก
อ่า อ่า ตอนนี้สบายแล้ว
เดินสบายแล้วกินอะไรก็ได้
ครับ ทีนี้พี่แหม่มมาบอกของดีๆให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ไปยังคนอื่นนะเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีปัญหาเนาะปัญหาเรื่องคันเรื่องกลิ่นนะที่กูเอ๋เจอนะ
ครับผม
แล้วก็ช่วยกดแชร์นี้ไปให้เขาได้ ได้รู้แล้วว่ามันมีอะไรที่แบบแปลกๆนะดีๆช่วยได้นะครับแล้วก็กดถูกใจพี่แหม่มกับพี่ตั้มนะครับเป็นกำลังใจให้พี่แหม่มพี่ตั้มในการสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องของการรักษามะเร็งโพรงจมูกเนาะแล้วก็ กดติดตามนะครับติดตามพี่แหม่มกันนะครับว่างานนี้พี่แหม่มจะผ่านขบวนการ คีโมฉายแสงนะแล้วผมพี่แหม่มจะร่วงหมดหัวไหมนะเรามาดูกันนะพี่แหม่มจะมีอาการโอ้โอ้อ้างอ้างไหมแต่ที่แน่ๆคนอื่นนะเป็นเยอะเลยแต่พี่แหม่มนี่น้อยมากเนาะแต่โอ้โอ้อ้างยังไม่มีมีแต่ผมร่วงอย่างเดียวเนาะ
ครับ
เราก็มาติดตามกันนะ เพราะว่าเคสพี่แหม่มนี่เป็นมะเร็งโพรงจมูกระยะ4ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับก็อย่าลืมกดติดตามกันต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ